เป็นการปั่นลูกกลิ้งนะครับผม โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาพบกับไอ้ยาว Channel นะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆของอาชีพกิโยนะครับผมในการปั่นนะครับผมปั่นเหมือนการใช้ macro แต่เราไม่ได้ใช้ macro ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์และก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมดีกว่าเราไปกดปั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะช้าดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปั่นเอง เห็นไหมครับทุกคน มันช้ามากๆซึ่งเราจะมาบอกเทคนิคเล็กๆของ มันเป็นเหมือนชุดคำสั่งของ Ragnarok อยู่แล้วนะครับผมโดยการให้ทุกคนกด /Q2 นะครับผมเปิดฟังก์ชันการใช้งานของ F7 แล้วก็ F8 โดยการหมุนลูกกลิ้งของบนเมาส์นะครับผมดูนะครับฝั่งนี้ F7 จะเป็นการหมุนเข้ามานะครับเหมือนเรากระดิกนิ้วเข้ามาหาตัวเราครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมหมุนแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วน F8 โดยการผลักหมุนล้อออกจากตัวเราครับผมเอา backslide เข้าไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับมันดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบอยู่ที่แมกมานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดไปแมกมาก่อน โอเคครับเรามาถึงแล้วนะครับแมกมาชั้น2เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์มอนก่อนนะครับในการที่เราจะทำให้ปั่นเร็วขึ้นอยู่กับค่า SPD ด้วยนะครับแล้วก็ค่า delay ถ้าเรามีค่า delay ที่สูงเราก็จะปั่นเร็วมากขึ้นนะครับโดยการปั่นปกตินี้จะปั่นโดยที่ความเร็ว SPD 187 นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินยาเร่งนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงเกือบสุด <laughs> โอเค189แล้วถึง189แต่เราก็ยังปั่น187นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่ง นี่ครับอันนี้คือเป็นการปั่นลูกกลิ้งนะครับผม เป็นไงครับเร็วไหมครับเร็วขึ้นไหมครับ เหมือนเราใช้ macro เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปั่นเร็วขึ้น แต่เดี๋ยวมันจบมอนไวเดี๋ยวผมขอใช้กาต้าอื่น มันจบไวเกิน โอเคเดี๋ยวผมใช้บัตรเพียนะฮะ โอเคเห็นไหมครับปั่นไวมาก เร็วไหมครับทุกคนดูครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปั่นโดยการกดนะครับกดคีย์บอร์ด เห็นไหมครับทุกคนช้าไหมครับผม นี่คือผมกดเร็วที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง เป็นไงครับทุกคนช้าไหมครับผมก็ว่ามันเล่นง่ายในระดับหนึ่งนะครับดีกว่าเราไปกดในคีย์บอร์ดแล้วมันแบบว่าปวดนิ้วอะครับผม ปวดนิ้ว อันนี้แค่เรากิ้งใช้นิ้วชี้กิ้ง กิ้งเข้าไปกิ้งไปเรื่อยๆนะครับผม
เมาส์ธรรมดาเมาส์ถูกๆก็ใช้ได้ครับผม
เห็นไหมครับ สะดวกสบายสไตล์ไวคูลเลอร์นะครับผม มันก็ง่ายดีนะฮะดูดิครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่ NCT ดูนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ NCT นะครับผมจะมาลองปั่นโดยใช้ลูกกลิ้งโดยจะปั่นโดยใส่เซต Excellent นะครับว่ามันจะไหวไหมมันจะปั่นเร็วไหมปั่นเร็วเหมือน macro ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เป็นไงครับนี่ก็คือการใช้ลูกกลิ้ง ก็ปั่นเร็วเหมือนกันนะครับผม เป็นไงใครว่าต้องใช้ macro อย่างเดียวคือแค่เราใช้เมาส์ที่มีลูกกลิ้งอ่ะ ก็สามารถปั่นเร็วได้เหมือนกันนะครับผม ดูจอสั่นจอสั่น เป็นไงครับทุกคน นะลองทดสอบอีกทีนึง มันก็ปั่นถือว่าปั่นเร็วอยู่นะครับผม ดูฮะเป็นไง เร็วเหมือนกันครับเร็วเหมือนใช้ macro เลยครับ ทดสอบตรงนี้ดู สี่ตัวเลย ว่าเราจะไหวไหม เป็นไงครับไหวเหมือนกันนะครับ แต่แค่อาจจะเมื่อยนิ้วนิดหน่อยแต่ก็ถ้าทำไปเดี๋ยวมันก็ชินเองครับ โอเคหลังจากที่เราลองทดสอบกันมาแล้วมาสรุปกันว่าการที่เราจะปั่นเหมือน macro ได้นั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรม macro หรือเมาส์ macro เลยก็ได้นะครับผม เราสามารถใช้คำสั่ง /q2 แล้วก็ทำการหมุนลูกกลิ้ง มันก็จะปั่นเหมือน macro เลยแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยความว่าอาจจะปวดนิ้วก็ได้เราสามารถสลับหมุนโดยใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้นะครับใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันก็ชินเองครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงณตอนนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบหรือชอบผลงานที่ผมทำออกมาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้ยาวทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ